วันนี้จะพามาดูแมตช์สำคัญค่ะ เพิ่งแข่งเสร็จสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะไดมอนด์ฟู้ดชิงอันดับ สาม ค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะชนะไหม การชิงอันดับ สาม นี้นะคะไดมอนด์ฟู้ดพบกับบาริสเอเซนจากอิหร่านค่ะ เซตแรกนะคะไดมอนด์ฟู้ดส่งตัวหลักอย่างศศิภาพรค่ะ คาริน่าเคาเซอร์ กาญจนา โมเมธนชาค่ะ แก้วกัลยา และมือเซตเป็นนุกนิกนัทนิชานะคะ เซตแรกต้องบอกว่าบาริสเอเซนมาเหนือมาเหนียวมาแน่นจริงๆค่ะ คะแนนนำห่าง ห้า ต่อ ศูนย์ ต้องบอกว่าหัวใจจะวายเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงแรกบาริสคือมาเหนียวบล็อกแน่นตีแม่นมาก เซตแรกบาริสเอเซนโต้ได้น่ากลัวมากนะคะ โมนี่ทีมที่แล้วที่อยู่กับไซป้านะคะ แล้วก็รอบนี้ย้ายมาบาริสเอเซนก็คือเป็นตัวหลักในการตีตบบาริสเอเซนนะคะเสิร์ฟจี้ศศิภาพรค่ะ
เลย
คือศศิภาพรถูกเสิร์ฟจี้ตั้งแต่แมตช์กัวนิดแล้วนะคะ แล้วก็เลยเอาศศิภาพรออกเลยเอาโทเมลงมาแทน หลังจากนั้นศศิภาพรไม่ได้ลงอีกเลยปัญหาของไดมอนด์ฟูที่ต้องแก้นะคะ
เลยค่ะ
ก็คือแก้บอลเสิร์ฟบอลแรกที่ทำให้มือเซตอะอย่างนัทธนิชาเซตยากมากค่ะ คือมันต้องเป็นมือเซตที่ระดับสุดยอดจริงๆ ถือจะเซตได้ไดมอนด์ฟูดแพ้บาริสเอเซนในเซตแรกนะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ค่ะ มาดูในเซตต่อไปค่ะ หลังจากที่บาริสเอเซนชนะในเซตแรกแล้วโค้ชแขกก็ปรับเกมอย่างหนักเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะได้เซตคืนมาไหมบล็อกของบาริสยังคงแน่นจริงๆนะคะ อ่านมือเซตอ่านมือตบของเราถูก แต่เซตที่ สอง นี้โค้ชแขกปรับเกมแก้เกมได้ดีค่ะ คะแนนสลับกันเลยไดมอนด์ฟู้ดคือในช่วงกลางคือไดมอนด์ฟู้ดนำสิบห้า ต่อ แปด เลยค่ะ ต้องถือว่าสลับกันตรงกันข้ามกับเซตที่แล้วเลย เล่นบอลได้หลากหลายมากขึ้น และเอาชนะในเซตนี้ไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า ค่ะ เสมอกันเซตต่อเซต มาต่อในเซตที่ สาม แล้วค่ะ ในเซตแรกนะคะ ไทยรับบอลเสิร์ฟไม่ดีเซตที่ สอง ก็แก้ไขได้ มาในเซตที่ สาม นี้บาริสเอเซนกลับรับบอลแรกไม่ดีสลับกันค่ะ ก็มาในเซตนี้นะคะ คะแนนไดมอนด์ฟู้ดนำห่างค่ะ เกมสนุกมากยิ่งขึ้นต้องถือว่าเกมสนุกทุกเซตเลยแมตช์นี้ไดมอนด์ฟู้ดรับบอลเสิร์ฟได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
นี้
บุกได้หลากหลายรูปแบบมาก มาในเซตนี้ผู้เล่นต่างชาติอย่างเลเนสและโทเมทำคะแนนได้มากมากๆเลยค่ะ สิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ กุลภาที่เป็นมือเซตอยู่แล้วนะคะ เซตฟาวค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อารมณ์ของคนไทยก็ยังสนุกยิ้มแย้มในทุกแมตช์การแข่งขันเลยจริง ๆ ค่ะ มาถึงเซตนี้เกมไม่ยากแล้วค่ะ ไหลยาวๆเลย เซตแรกถือว่าลองเกมให้รู้ฝีมือคู่ต่อสู้ เซตสามนี้ชนะไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด ค่ะขาดเลย มาต่อในเซตที่ สี่ ค่ะจะปิดได้ไหมโทเม่นะคะ ก็ยืนในเซตนี้ แทบจะไม่เสียเลยนะคะ โทเม่การตีการตบลูกตบของโทเม่วันนี้คือแทบจะได้คะแนนหมดในเซตหลังนี้นะคะ แก้วกัลยากมุลทลาทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องมากเลยค่ะในแมตช์นี้ โดยเฉพาะบอลไหลหลังในที่สุดนะคะไดมอนด์ฟู้ดร่วมแรงร่วมใจ เอาชนะบาริสเอเซนคว้าที่ สาม จากการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ประเทศคาซัคสถานมาได้ค่ะ ต้องบอกว่าไปครั้งแรกแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดไปเลยค่ะ บอกอยู่เสมอนะคะ เกมกีฬามีแพ้มีชนะนะคะ ทุกคนต้องทดลองเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และนำไปพัฒนาตนเอง และนำไปสู่การประสบความสำเร็จค่ะทัวร์นาเมนต์ต่อไป การแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามฮานอยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะคะ เราจะนำภาพมาให้ชมกันทุกแมตช์การแข่งขันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยต่อไปด้วยนะคะ